ดีไซน์ทีวี
อันนี้นะทุกคนตอนนี้นะแม่กุ้งกำลังจะพาดีไซน์ไปอัดเพลงเพลงใหม่นะทุกคน แต่ว่าดีไซน์ขอแวะเซเว่นซื้อขนมก่อนนะไป เดี๋ยวเราไปดูกันว่าดีไซน์จะซื้อขนมอะไรในเซเว่นนะทุกคนถึงแล้วเซเว่นฝนตกด้วยดีไซน์ เฮ้ยมีหมวกไหมมีผ้าไหมคะคลุมหัวหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวไม่สบายอีกไป <laughs> คลุมแบบนั้นเลยเหรอ แต่แม่เอาตังค์ก่อนปะ
แบบปิดตาเนี่ย
<laughs> ไปไปเซเว่นกันค่ะ นี่ซื้อเสร็จแล้วไหนดูสิคะเมื่อกี้ซื้ออะไรมาบ้าง
บัตเตอร์ครี
โอ้ยน่ารักนี่เป็นรูปแบบนี้ My Melody อะไรอีก Voice ขนม Voice อะไรอีก อันนี้ขนมอะไรอะแท่งๆยาวๆน่ากินรสวานิลานะทุกคนแล้วก็มีน้ำเปล่าเนาะเดี๋ยวแม่จะพาดีไซน์ไปอัดเพลงใหม่นะคะทุกคนว่าแต่จะเป็นเพลงอะไรนะติดตามกันเลยไปเลย อันนี้นะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่ห้องอัดแล้วนะคะไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้ดีไซน์จะมาอัดเพลงอะไรนะคะทุกคนไปกัน พร้อม
หนึ่ง สอง พร้อม
รู้ไหมพี่คะว่าพี่น่ารักเท่าไร พี่เคยเบื่อไหมที่ต้องน่ารักอย่างนั้น อย่างกับเจ้าชายที่เคยเห็นในนิทานทำหนูให้มีอาการหยุดรักไม่ได้ อยากเป็นเจ้าหญิงจัสมินจะพาพี่ฟินขี่พรมกับหนู อยากเป็นเจ้าหญิงนิทรารอพี่ขี่ม้ามาจุมพิษหนู อยากมีเวทมนต์คาถาจะเสกพี่มาให้เป็นนายบลูอาคิโย คุฟันโดนะโมนะโม love you love you อยากเป็นเฮอร์ไมโอนี่จะเสกให้พี่มารักแต่หนู จะทำให้พี่ได้รู้ว่ารักกับหนูจะฟินไม่ไหว หนูไม่มีมนต์วิเศษหนูมีก็แค่หัวใจ ถ้าท่องคาถาว่ารักพี่รักพี่รักพี่หมดใจ พอเสกให้รักได้ปะ ฮูฮู อาคิโย กาฟันโดนะโมนะโม love you love you ฮูฮู นี่นะคะทุกคนตอนนี้นะคะดีไซน์ก็อัดเพลงเสร็จแล้วนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ดีไซน์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย